สวัสดีจ้า ต้อมมหาเฮงมาอีกแล้วนะจ๊ะ วันนี้จะพามาชมบ้านนะคะ น่ารักน่ารักสไตล์นอร์ดิกนะคะ อยู่แถวพลายชุมพลหลังร้านอาหารลุงเทิงนะคะ นี่เลย2ห้องนอน1ห้องน้ำ1ที่จอดรถนะคะ เดี๋ยวตามต้อมเข้าไปชมด้านในกันได้เลยนะคะ มาเลยจ้า ไป เนี่ยค่ะ ไปตามเข้ามาด้านในได้เลยนี่ สำหรับที่จอดรถนะคะ จอดได้1คันนะคะ เหมาะสำหรับครอบครัวที่ เพิ่งจะเริ่มต้นเล็กๆนะคะนี่อันนี้ก็จะเป็นสวนหย่อมนะคะ นี่จะมีสวนหย่อมน้อยๆเลยจ้า มาเข้ามาชมภายในบ้านกันเลยดีกว่า
สำหรับห้องแรกจะเป็นห้องอเนกประสงค์ จะใช้เป็นห้องรับแขกห้องนั่งเล่นห้องอะไรก็ได้ สำหรับที่นี่เนี่ยเขาจะใช้โทนสองสีสีขาวสีน้ำตาล ฝ้าเล่นระดับนะคะ เป็นกระจกสี่เหลี่ยมสไตล์ญี่ปุ่น มีสวนหย่อมด้วยไปดูห้องถัดไปกันเลยดีกว่า ที่นี่จะมี2ห้องนอน เดี๋ยวเราไปดูห้องทางขวาก่อนนะจ๊ะ อันนี้จะเป็นห้องนอนที่1ห้องนอนที่1ก็จะเล่นสีน้ำตาลกับสีขาว2สีมีหน้าต่างนะคะ แล้วก็ห้องถัดไป ก็จะเป็นห้องนอนเหมือนกัน ห้องนอนที่2ก็จะเหมือนห้องนอนที่1สำหรับครอบครัวที่มีลูก1คนนะคะ ก็ให้ลูกนอนห้องนี้ก็ได้นะคะ เดี๋ยวเราไปดูห้อง ครัวกับ ห้องน้ำกันดีกว่า อันนี้จะเป็นห้องครัวพร้อมกับโต๊ะรับประทานอาหารนะคะ1ชุด มีกระจกเพื่อรับแสงธรรมชาติ แล้วก็อันนี้จะเป็นประตูที่ออกไปซักล้าง จะมีที่ทำกับข้าว มีซิงค์น้ำล้างจาน มีชั้นใส่ของนะคะ ห้องน้ำขอบอกว่าต้อมชอบมาก ที่เนี่ย ห้องน้ำเขาเนี่ยใช้วัสดุเกรดแบบอย่างดีนะ แล้วก็นี่ สวยอ่ะ ต้อมชอบเลยสำหรับห้องน้ำที่นี่นะคะ คืออารมณ์ประมาณโรงแรมเลย เดี๋ยวเราไปชมภายนอกกันดีกว่า ว่าจะเป็นยังไงเนาะ ป่ะ สำหรับอันนี้ก็จะเป็นในโซนของซักล้าง อันนี้ก็จะมีถังน้ำสำรองให้ด้วยนะคะ ไปดูหลังบ้านกันเลย สำหรับหลังบ้านเนี่ย ก็จะมีแถมปั๊มน้ำถังดักไขมัน
หลังจากที่ต้อมพามาชมบ้านพลายชุมพลเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ คลิปหน้าต้อมจะพาไปดูหมู่บ้านที่ไหนโครงการที่ไหนนะคะ ใครอยากรู้นะคะ หรือว่าอยากจะได้โซนไหนนะคะ รบกวนกด LINE ID กดเบอร์โทรตามที่ต้อมนะคะ ทิ้งไว้ให้ในเพจหรือหน้า YouTube ได้เลย แล้วสำหรับไม่พลาดในคลิปถัดไป รบกวนกดติดตามกดกระดิ่งกด Subscribe ต้อมมหาเฮงไว้ด้วยนะจ๊ะ อย่าลืมนะจ๊ะ อยากมีบ้านมาหาต้อมจ้า เพราะว่าต้อมมหาเฮงนะจ๊ะ จะพาทุกคนไปชมบ้านในจังหวัดพิษณุโลกหลายๆโซนเลย สวัสดีจ้า
กด Subscribe กดกระดิ่งไม่พลาดทุก EP จ้า